สร้างห้องแล็บไร้แรงโน้มถ่วง ทดลองสุดล้ำในอวกาศ เคยไหมครับ ที่เคยสงสัยว่าถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่มีแรงโน้มถ่วงเลย จะเป็นอย่างไร ร่างกายของเราจะรู้สึกแบบไหน วัตถุต่างๆ จะลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศ เหมือนในหนังวิทยาศาสตร์ที่เราเคยดูกันหรือเปล่า แล้วการทดลองที่เราเคยทำกันบนโลกใบนี้ ถ้าไปทำในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ผลลัพธ์จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน คำถามเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง และมันนำไปสู่แนวคิดที่น่าตื่นเต้น นั่นก็คือการสร้างห้องแล็บไร้แรงโน้มถ่วง เพื่อทำการทดลองสุดล้ำในอวกาศ ในความเป็นจริง มนุษย์เราได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาแล้ว นั่นคือสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ International Space Station ที่โคจรรอบโลกอยู่ตลอดเวลา ที่นั่นคือห้องแล็บไร้แรงโน้มถ่วงที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างขึ้น และเป็นเวทีสำหรับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่หลากหลายและน่าทึ่ง การมีอยู่ของห้องแล็บในอวกาศนี้ เปิดประตูสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่ไม่สามารถทำได้บนโลก และช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของจักรวาล และตัวตนของเราเองได้ดียิ่งขึ้น เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมการทดลองในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงถึงมีความสำคัญ เราจำเป็นต้องกลับไปทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานที่เกี่ยวข้องเสียก่อน สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรากำลังพูดถึงคือ แรงโน้มถ่วง หรือ gravity ครับ หลายคนอาจคุ้นเคยกับคำนี้ดี แต่เคยลองนึกถึงนิยามของมันอย่างลึกซึ้งหรือยัง แรงโน้มถ่วงคือแรงดึงดูดระหว่างมวลสองมวล กล่าวคือ วัตถุที่มีมวลทุกชิ้นในเอกภพต่างก็มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน โดยแรงดึงดูดนี้จะยิ่งมากถ้ามวลของวัตถุมีค่ามาก และจะยิ่งน้อยลงถ้าวัตถุอยู่ห่างกันมากขึ้น กฎข้อนี้ถูกค้นพบและอธิบายโดยเซอร์ไอแซค นิวตัน นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของเรา ซึ่งได้สรุปไว้ในกฎความโน้มถ่วงสากล Newton's Law of Universal Gravitation ที่กล่าวว่าแรงดึงดูดระหว่างวัตถุ 2 ชิ้นแปรผันตรงกับผลคูณของมวลของวัตถุทั้งสอง และแปรผกผันกับกำลังสองของระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของวัตถุทั้งสอง พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งวัตถุมีมวลมากเท่าไหร่ แรงดึงดูดก็ยิ่งมากตามไปด้วย และยิ่งวัตถุอยู่ใกล้กันเท่าไหร่ แรงดึงดูดก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น บนโลก แรงโน้มถ่วงของโลกมีอิทธิพลต่อทุกสิ่งรอบตัวเราอย่างมหาศาล มันคือสิ่งที่ทำให้เรายืนอยู่บนพื้นได้ ทำให้ผลไม้ที่หลุดจากต้นร่วงหล่นลงมา ทำให้เราต้องออกแรงมากขึ้นในการปีนบันได หรือแม้แต่ทำให้ลูกบอลที่ถูกโยนขึ้นไปในอากาศต้องตกลงมาสู่พื้นในที่สุด แรงโน้มถ่วงนี้เองที่ทำให้โลกมีรูปร่างเป็นทรงกลม ทำให้บรรยากาศห่อหุ้มโลกอยู่ได้ และทำให้ดวงจันทร์โคจรรอบโลก การที่วัตถุหนักหรือเบา ก็เป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงนี้เอง วัตถุที่มวลเท่ากัน เมื่อนำไปชั่งบนดวงจันทร์ที่มีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลก ก็จะมีน้ำหนักน้อยกว่า แต่มวลของวัตถุนั้นยังคงเท่าเดิมนะครับ ทีนี้แล้วสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงหรือ microgravity ที่เราพูดถึงในห้องแลบอวกาศคืออะไร มันไม่ใช่ว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงเลยนะครับ แต่เป็นสภาวะที่แรงโน้มถ่วงมีผลน้อยมากจนแทบจะไม่ผลต่อวัตถุที่กำลังลอยอยู่ จริง ๆ แล้ววัตถุที่อยู่ในวงโคจรของโลก เช่นสถานีอวกาศนานาชาติ ก็ยังคงอยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกอยู่ครับ แต่ที่นักบินอวกาศและวัตถุต่างๆ รู้สึกเหมือนลอยได้นั้น เป็นเพราะสถานีอวกาศกำลังตกลงสู่โลกอยู่ตลอดเวลาครับ แต่มันมีความเร็วในแนวนอนที่สูงมากพอที่จะพลาดโลกไปทำให้มันโคจรไปเรื่อยๆรอบโลก แทนที่จะตกลงมาสู่พื้น นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการตกแบบอิสระต่อเนื่อง continuous free fall ซึ่งทำให้เกิดสภาวะที่วัตถุต่างๆ เหมือนลอยได้อย่างอิสระภายในสถานีอวกาศ การมีอยู่ของสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนี่เองที่เปิดโอกาสให้เราทำการทดลองที่ไม่เคยเป็นไปได้บนโลกมาสำรวจกัน ตัวอย่างการทดลองที่น่าสนใจมีมากมายหลายประเภทเลยครับ ลองนึกถึงการทดลองเกี่ยวกับของเหลวครับ บนโลกเมื่อเราเทน้ำลงในแก้ว น้ำจะไหลลงไปอยู่ที่ก้นแก้วเนื่องจากแรงโน้มถ่วง แต่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ของเหลวจะประพฤติตัวแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันจะไม่ตกลงไปที่ไหน แต่จะรวมตัวกันเป็นก้อนทรงกลมลอยอยู่กลางอากาศ ซึ่งเกิดจากแรงตึงผิว surface tension ของของเหลวที่พยายามลดพื้นที่ผิวให้เหลือน้อยที่สุด การทดลองนี้ทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของของเหลวในสภาวะสุดขั้ว ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในการออกแบบระบบต่างๆในอวกาศ เช่น ระบบการจัดการของเหลวในยานอวกาศ ระบบการผลิตเชื้อเพลิง หรือแม้แต่การศึกษาเกี่ยวกับการเกิดของเหลวในสภาวะต่างๆในจักรวาล อีกการทดลองที่น่าสนใจคือการเผาไหม้ครับ บนโลกเปลวไฟจะมีรูปร่างเป็นหยดน้ำตา เพราะอากาศร้อนที่ลอยตัวขึ้นจะถูกแทนที่ด้วยอากาศเย็นที่อยู่ด้านล่าง
เกิดเป็นกระแสการไหลเวียนของอากาศที่ทำให้เปลวไฟมีรูปร่างตามทิศทางนั้น แต่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ไม่มีกระแสการไหลเวียนของอากาศ เนื่องจากการลอยตัวของความร้อน เปลวไฟจึงมีรูปร่างเป็นทรงกลม และเผาไหม้ได้ช้ากว่าปกติ การศึกษาปรากฏการณ์นี้ช่วยให้เราเข้าใจหลักการเผาไหม้ได้ดีขึ้น ซึ่งสำคัญต่อการพัฒนาเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือระบบป้องกันไฟไหม้ในอวกาศ การปลูกพืชในอวกาศก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าทึ่งครับ นักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองปลูกพืชผักต่างๆ บนสถานีอวกาศนานาชาติ เพื่อศึกษาว่าพืชจะเจริญเติบโตอย่างไรภายใต้สภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ซึ่งแตกต่างจากบนโลกโดยสิ้นเชิง การทดลองนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การทดลองวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเดินทางระยะไกลในอวกาศของมนุษย์ในอนาคต การที่เราสามารถปลูกพืชเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับนักบินอวกาศได้ จะช่วยลดปริมาณเสบียงที่ต้องขนส่งจากโลกทำให้ภารกิจสำรวจอวกาศเป็นไปได้ในระยะยาวมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงผลกระทบของสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต ซึ่งอาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ เกี่ยวกับชีววิทยา นอกจากนี้ยังมีการทดลองเกี่ยวกับวัสดุศาสตร์อีกด้วยครับ ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง เราสามารถสร้างโลหะผสมหรือวัสดุใหม่ๆ ที่มีคุณสมบัติพิเศษได้ ตัวอย่างเช่น การหลอมโลหะผสมในสภาวะสุญญากาศและไร้แรงโน้มถ่วง จะช่วยให้เราได้วัสดุที่มีโครงสร้างที่สม่ำเสมอ และมีความบริสุทธิ์สูง ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาวัสดุที่แข็งแรงกว่า น้ำหนักเบากว่า หรือมีคุณสมบัติทางไฟฟ้าและแม่เหล็กที่ดียิ่งขึ้น การค้นพบวัสดุใหม่ๆ เหล่านี้ มีศักยภาพที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย ทั้งในอุตสาหกรรมอวกาศและอุตสาหกรรมบนโลก แล้ววิทยาศาสตร์ในห้องแลบอวกาศนี้ มีการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้าง หลายคนอาจคิดว่าวิทยาศาสตร์ในอวกาศเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริง ๆ แล้วมันส่งผลกระทบต่อชีวิตเรามากกว่าที่คิดครับ อย่างที่เราได้กล่าวไป การศึกษาพฤติกรรมของของเหลวในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ได้นำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการจัดการของเหลวบนโลก เช่น ระบบกรองน้ำขั้นสูง หรือการพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์บางชนิด นอกจากนี้การเข้าใจหลักการเผาไหม้ในสภาวะที่แตกต่างกัน ยังช่วยให้เราออกแบบเครื่องยนต์บนโลกให้มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น การทดลองปลูกพืชในอวกาศ ก็ไม่ได้เป็นเพียงเพื่อการดำรงชีวิตของนักบินอวกาศเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับการเกษตรบนโลกอีกด้วย การศึกษาว่าพืชต้องการอะไรในการเจริญเติบโตภายใต้สภาวะที่จำกัด จะช่วยให้เราพัฒนาเทคนิคการเกษตรที่ยั่งยืนมากขึ้น เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ขาดแคลนทรัพยากร หรือแม้แต่การเกษตรในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายบนโลก เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเพื่อการสำรวจอวกาศหลายอย่าง ได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ยกตัวอย่างเช่น วัสดุที่ทนความร้อนสูงที่ใช้ในชุดนักบินอวกาศ ก็ถูกนำมาใช้ในการผลิตเสื้อผ้ากันไฟสำหรับนักผจญเพลิง หรือเทคโนโลยีการสื่อสารผ่านดาวเทียม ที่ทำให้เราสามารถโทรศัพท์ ดูโทรทัศน์ หรือใช้อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมได้ทั่วโลก ก็เป็นผลมาจากการวิจัยและพัฒนาทางด้านอวกาศทั้งสิ้น แม้กระทั่งกล้องถ่ายภาพทางการแพทย์ เช่น MRI หรือ CT scan ที่เราใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรค ก็มีเทคโนโลยีพื้นฐานบางส่วนที่พัฒนามาจากโครงการอวกาศเช่นกัน การพัฒนาอุปกรณ์ที่มีความแม่นยำสูง และมีขนาดกระทัดรัดสำหรับใช้ในอวกาศ ได้ส่งผลดีต่อวงการแพทย์บนโลกอย่างมาก เมื่อมองไปที่อนาคต แนวโน้มและการพัฒนาต่อไปของการสร้างห้องแล็บไร้แรงโน้มถ่วงนั้น น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งครับ ในปัจจุบัน สถานีอวกาศนานาชาติ ยังคงเป็นศูนย์กลางของการวิจัยในอวกาศ แต่ในอนาคตเราอาจได้เห็นสถานีอวกาศเอกชนที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีความสามารถในการทดลองที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งจะเปิดโอกาสให้นักวิจัยจากสถาบันการศึกษา และบริษัทต่างๆ สามารถเข้าถึงสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ แนวโน้มสำคัญคือการพัฒนาห้องปฏิบัติการที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เช่นการใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูล หรือการใช้หุ่นยนต์ในการทำการทดลองที่อันตราย หรือมีความซับซ้อนสูง การนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำในการวิจัยในอวกาศได้อย่างมาก เป้าหมายสูงสุดของการสำรวจอวกาศ คือการเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่น เช่นดาวอังคาร การสร้างฐานปฏิบัติการระยะยาวบนดาวเคราะห์เหล่านั้นจำเป็นต้องมีการศึกษาอย่างละเอียดเกี่ยวกับผลกระทบของสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง หรือแรงโน้มถ่วงที่แตกต่างกัน ต่อร่างกายมนุษย์ และการสร้างระบบที่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย การทดลองในห้องแล็บไร้แรงโน้มถ่วงบนสถานีอวกาศ
จึงเป็นเหมือนการฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เราอาจจะได้เห็นการทดลองที่ก้าวล้ำยิ่งขึ้นไปอีก เช่น การสังเคราะห์ยาใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง เนื่องจากโครงสร้างโมเลกุลของยาบางชนิด อาจมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน เมื่อไม่มีแรงโน้มถ่วงมากระทำ ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนายาที่มีประสิทธิภาพในการรักษาโรคที่ซับซ้อนได้ อีกหนึ่งด้านที่น่าจับตามองคือ การศึกษาเกี่ยวกับชีววิทยาและชีวการแพทย์ การทำความเข้าใจว่าสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงส่งผลต่อกระดูกและกล้ามเนื้อของมนุษย์อย่างไร จะช่วยให้เราหาวิธีป้องกัน และรักษาภาวะสูญเสียมวลกระดูกและกล้ามเนื้อในนักบินอวกาศ ซึ่งในอนาคตอาจนำไปสู่การพัฒนารูปแบบการรักษาโรคกระดูกพรุน หรือภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงบนโลกให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว การสร้างและใช้งานห้องแล็บไร้แรงโน้มถ่วง ไม่ได้เป็นเพียงแค่การทดลองทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของมนุษยชาติ เป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราเข้าใจจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ และนำมาซึ่งเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเราทุกคน การเดินทางสู่การสำรวจอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลยังคงดำเนินต่อไป และห้องแล็บไร้แรงโน้มถ่วง คือกุญแจสำคัญที่จะไขประตูสู่ความก้าวหน้าอันไร้ขีดจำกัด